ประภามอบให้ทางด้าน โอเคครับนั่นตัว
หัวหน้าผู้พันใส่หมวกกันน็อกอย่าหันหลังให้ครับ
เออ
หันหน้าใส่บังไฟเจ้านาย
ถอยถอยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
อย่าหันหลังใส่ ด้วยด้วยความเคารพท่านนะครับ
ถ้ามันเป็นอะไรมามันจะ
เต้ากับว่าเป็นอย่างว่าเพิ่นใส่หมวกกันน็อก
อันตรายอันตรายถอยมาเด้อถอยมาเด้อ
เอาพร้อมนะครับพร้อมนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่เป็นบั้งไฟแสนของร้อยตำรวจโทอุรานสุทธิประภา มอบหมายทางด้านสากลการช่าง เป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อมสามสองหนึ่งไป
คนละเด้อพี่น้องทั้ง บ้านกุดแค้นเด้อบ้านกุดแค้น หมู่บ้าน จัดสรรขึ้นใหม่ทั้งพุ่นละทั้งทุ่งน้องแหวพุ่น ไปทั้ง บ้านส่งบ้านปักเปงเด้อครับ
ฐานที่หนึ่งขอเบอร์ด้วยครับขอเบอร์ด้วย
เบิ่งเด้อ
ขอเบอร์ด้วยครับ
ฐานจุดที่หนึ่งนะครับ ดันไปลงไปดันไปดันไป
แจ้งเวลาบ้างไฟ ของดาบตำรวจมานิตถวิลไพรเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ข้างเคียงพร้อม สามสองหนึ่งไป มาเด้อตำรวจมาจากนราธิวาส แน่นอนของเพิ่น
โอ้ ท่านนายดาบขึ้นดีกว่าท่าน นายลอย
เออ คนหนึ่งพกดาบเนาะคนหนึ่งพกดาว
อ่ะทาง จุดปล่อยบั้งไฟครับช่วงนี้สีมีเครื่องบิน
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป โอ้ล่ำไปละใช่เอ้ย บ่ได้ล่ำที่นี่เนาะ เออเขียนที่นี่บ่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก่อนจุดบั้งไฟนะครับน้อง
ขณะนี้คุณพูดจะต้องผมให้ไปเหลืองแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับมันเทพคือกันเทพเวลากับเทพพนมนะครับก็เป็น
สี่สอง ค่าอย่างไรครับผมข้อมูล
อรไทยเบิกฟ้า
ต่อไปจะจุดบั้งไฟฐานที่สอง ฐานที่สองหมายเลขสี่สองของคุณรัตนาอ้วนกัญญาโอไตเบิกฟ้าสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป พอได้เบิกฟ้าแก้ตัวสำเร็จ ที่นี่อย่างเดียว
ของจ่าสิบเอกชินวรัตน์ชุมคำไห้ คุณนันสิริสหารุณมอบหมายให้ทางด้านทีมงานเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุเวศ สาม สอง หนึ่งไป
ขึ้นดีครับ ชำเลืองสายตาไปที่ฐานที่หนึ่ง
ฐานที่สองนะครับ
ชำเลืองสายตาไปที่สาม สองหนึ่งไป เบิกฟ้านครเก โอ้ยไฟจุดยอดเป็นไฟจุดของ
ตีกลับนะครับตีกลับท่านกะทิดูด้วยนะครับ
ขออนุญาตแยกกันนะครับสลับกันนะครับเป็นมาจากฐานสามจุดฐานสี่นะครับ มันสลับกันเนอะสลับกันขออภัยหลาย
ต่อไปเป็นฐานที่สามนะครับ
หมายเลข
นัมเบอร์
ไปต่อได้ครับ
สองนะครับ
เป็นบั้งไฟแสนครับของคุณคำสิงห์สังสนาจากค่ายพิกุลทองสาม สอง หนึ่งไป
โอ้ไปวะ ไปได้ครับ
นะครับขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับท้าวซ้อเด้อท้าวซ้อที่เดินทางไปจากสวรรณเขตสปปลาวนะครับให้ไปหาหมูอยู่รถด่วน
โอ้บินสูงบินสูง
เพราะว่าด่านมันสิปิดก่อนถึงไม่ได้กลับประเทศ นะครับท้าวซ้อครับท้าวซ้อ
อ่า
นะครับจากสวรรณเขตนะครับสปปลาวครับ
โดยขนาด โดยขนาด
สบายดี ถูกต้องเลยชัดเจน ใส่ละลงมาหาหมูทำไม เราเมาในยังไงมาสั่งเอาดึงหูเราเอาประเดี๋ยวนี้ดีว่ะ ไป
พร้อมนะครับ ฐานจุดที่ห้าเป็นบั้งไฟแสน หมายเลขห้าสี่เจ็ด เพื่อนพนมไพรวิทยาคารรุ่นที่หนึ่งมอบให้ทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
เด็กน้อยเสียมาท่านโอ้ยบ้านเด็กน้อยเสียบ้านนี้ ฮะ ว่าที่ไหนตัวแหวางไว้ เครื่องไหนน้อยเดี๋ยวท่านที่ตัวเราเนี่ยเนี่ยผู้สาวเราถามโทรหาเราเรารับมาได้
เรามีรางวัลให้นะครับเรามีรางวัลให้ เอามาส่งของให้การนี่ละ
เอามาโทรอยู่นะ เออ
ตอนนี้ตรวจสอบเอาผู้เฒ่าโทรศัพท์เสียมาซะ
เจ้าทีไป
Let's go.
โอ้ยบอกไฟมูข่อยที่ขึ้นดีเด้ ย่อเนี่ยผัดเป็นแนวไม่เพื่อนเอ้ย
มูลายเนาะเจ้า ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองความพร้อม
ของคุณนภาชัยคุณลินินฐานะดีถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
จะจุดบ้องไฟ ฐานที่สองหมายเลขสามสี่เป็นบ้องไฟของคุณนภาชัยคุณลินินฐานะดีเบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์ สามสองหนึ่งป้า อ๋อโจ้ โอ้ย สุดมือสุดเกียร์
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คุณคำหมุนนะครับคุณคำหมุนจากบ้านน้องเต่าครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปที่รถด้วยนะครับไปที่รถด้วยนะครับสารภาพจากศรีสะเกษนะครับไปที่รถครับมูสิกาบ้านแล้วนะครับมูสิกาบ้านแล้วขอเรียนสำรองสารภาพครับ
ขอข้อมูลฐานที่ห้าครับ
ฐานที่ห้า number สองสี่
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลข ห้าสองเก้า ของคุณเจษฎากรเนตรวงศ์คนสร้างบ้าน เทพพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป โอ้
รู้เทียนออกไปเลย
ทางที่กันเลยเว้ยบัดนี้
มันรู้เทียนออกไปนะ
เอา คือจังสั่นเนาะหัวหน้ายอดเลย
ยอดไปลำยอดไป แล้วก็รู้เทียนออกได้
โอ้
มาได้ใส่มาได้ใส่เขายัย มาได้ใส่มาจากจังหวัดไหน
มักมวนมักเฟแพ้ว
บังไฟเข้ามาเรื่อยๆครับ
มาจากบุรีรัมย์บุรีรัมย์ปราสาทเมืองตามบุรีรัมย์มอบพระเย็นให้กับคณะกรรมการหนึ่งโหลครับผมผู้ใหญ่บ้าน มันนั้นนวล
ทุกพยาบาลมันนวลครับ
แมนบอกคุณคุณอยู่เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้อง
เออแต่ว่าเป็นคนเหมือนย่าง
ฐานที่สองเบอร์หนึ่งสาม ของคุณพ่อเจ็บบ้านชนรงค์ศรีทัศน์ท่านมอบหมายให้เบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์ สาม สองหนึ่งป้าย วางไฟขึ้นนี้ปานี้เป็นไฟน้องไส้ขอย
ไป ไปน้ำบัตรนั้นวนคุณเด้อบังไฟบ้าเนี่ย
โอ้ยไม่ยากขอยอยากเป็นนำไปหาน้องไส้ขอยอยู่ดอก
โอ้ขึ้นตรงดีเด้อ
ท่านผู้ใหญ่ชวนณรงค์ศรีทัศน์ คนบ้านดอนพระจันทร์นะครับแต่ไปมีครอบครัวอยู่นั่นนวล
สวยงาม
ความพร้อมอยู่ที่ฐาน
ร้านแสงทองค้าเหล็กคุณ แม่ทองไหลมา ภูแสนเมืองเพื่อนบริษัทเด้ออ่านตามนี้เด้อเบิกฟ้านครแกสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป
ดูบ้างเดี๋ยวว่า
อ๋อปีนี้แม่ฟ้านครแกคือปวดคือพ่อ
เออเริ่มดีเว้ย
ฐานที่สี่แก้ไขนะครับท่านผู้กอง
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับแก้ไขครับ
ครับครับรอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงให้ควันมันจางก่อนนิดนึง
ให้ควันจางออกก่อนครับท่านอาจารย์
ครับผมขอบคุณครับ
ฐานฐานที่สองอย่าเพิ่งขึ้นนะครับอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งนะครับ
บอกไฟมือคือน่าจุดแท้ไฟหน่อยไหมจุดเถอะจากบึ้ง
ครับ
ฐานที่สองหลบได้ไหม อ่านชื่อก่อนนะครับของคุณ กัญจนพรภูลันแก้วนะครับ ภูลันแก้ว ภูล้นแก้วโอ้ยครับของโทษขอโทษ
ผู้ล้นครับ
ครับผมเป็นบ้องไฟแสน ฐานที่หนึ่งเบอร์หกสามเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ฐานที่สองขอทางได้ไหม ได้เลยนะครับพร้อมสามสองหนึ่งไป
ขออนุญาตแจ้งศูนย์พยาบาลนะครับเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุทางเข้า พอดี เกิดอุบัติเหตุนะครับอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ๆวัดเด้อ แผนกปฐมพยาบาลโรงพยาบาลพนมไพรนะครับช่วยไปดูให้ด้วย รถรถใหญ่เหยียบ แต่ประชาชนครับอยู่ข้างๆวัดเด้อ ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ เอ่ออุบัติเหตุนะครับ คนเจ็บคนเจ็บรออยู่นะครับไปไม่ได้ ขอความกรุณาด้วย สี่ของนายสมจิตเนตรวงศ์ โพเงินสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป ว่า พี่น้องบ้านไข่ทั้งคุณแค้นคุณยังไงเนาะบ้านนี้เนาะ คุณแค้นคุณแข่คุณ
บังไฟขึ้นดีไปดีเป็นบังไฟของเสียวคอย
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้าหมายเลขยี่สิบเก้า
นะ
ของคุณ ของเกษดากรก่อสร้างนะครับจากค่ายเทพนมครับเจ็ดสิบคะแนน
เหนือนครแกฐานที่สองหมายสองหมายเลขสองศูนย์สามสองหนึ่งไป
ฐานที่หนึ่งแจ้งข้อมูลเลยครับ
โอ้
ฐานที่หนึ่ง
ว่าค่ายนี่ขึ้นดีวะนะ
นัมเบอร์หนึ่งสามนะครับ เป็นบั้งไฟแสน
นัมเบอร์หนึ่งสาม ความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ฐาน